ดีจ้าวันนี้จะมาทำผัดปูให้ดูนะคะ ทำตั้งหลายหนแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆก็ยังถามมาบอกว่า วิธีการผัดปูเนี่ยทำยังไงนะคะ สไตล์ฮ่องกงนี่ก็ทำยังไงนะคะ สไตล์จีนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูสำหรับคนที่ผัดปูยังไม่เป็นนะคะ ผัดปูนะคะ ไม่ใช่แกงปูนะคะ ผัดปูบางคนจะผัดปูเนี่ยน้ำเยอะมากเลยนะคะอันนั้นไม่ใช่ผัดปูแล้วนะเป็นแกงปูเลยนะคะ <laughs> โอเคจ้ะจะทำให้ดูนะคะ วิธีการทำผัดปูนะคะ โอเคทำง่ายๆจ้ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง อันนี้เรานี่ปูสองตัวนะคะ ซื้อปูสองตัว ล้างน้ำให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ今日炒蟹啊，薑蔥炒蟹俾大家睇啊。เราจะผัดขิงกับต้นหอมนะคะ โอเคนะคะ สูตรนี้นะคะ ขิงกับต้นหอมจ้ะแล้วจะมีไข่ไก่หนึ่งฟอง ใส่ไข่ไก่เข้าไป ใส่ไข่ไก่เข้าไปในตัวนี้นะคะ ในปูนี้นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตามด้วยแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ พอประมาณแล้วแต่สัดส่วนของปูนะคะ ปูเยอะก็ใส่เยอะหน่อย ปูน้อยก็ใส่น้อยหน่อย ทีนี้ก็มากระเฉาะ 落啲粉落去，粟米粉落啲雞蛋落去，咁就炒一炒佢。啊，撈撈撈撈佢，唔用手噶，เราไม่ใช้มือนะคะ เราใช้อย่างนี้นะคะ ก็เฉาะเอานะคะพอเดี๋ยวใช้มือแล้ว เดี๋ยวจะบาดมือเอาจ้ะก็มา唔可以用手啦嚇，用咁樣就得噶啦嚇。โอเคโอเค準備炒啦ง่ายนิดเดียวจ้ะ เครื่องของเราก็จะมีต้นหอม ต้นหอม有蔥啦，唔少得蔥啦มีกระเทียมสับแล้วก็ขิงนะคะ ขิงแว่นนะคะ蒜蓉啦，薑啦โอเคเลย炒เลย大家好簡單ง่ายมากเลย โอเคจ้ะเรามาผัดกันเลยนะคะ เปิดไฟ ใส่น้ำมัน น้ำมันก็พอประมาณนะคะ แล้วแต่ปูเยอะปูน้อยแล้วแต่นะคะ ปูเราก็สองตัวแล้วก็ใส่ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนใส่กระเทียมกับขิงเข้าไปเลย ไม่ต้องรอให้ร้อน ถ้ารอให้ร้อนแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมันใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะดำมันจะไหม้นะคะ โอเค ใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ เพราะว่าทำเนี่ยผัดปูเนี่ยทำหลายหนแล้ว มีคนก็ถามมาบอกว่าผัดปูยังไง บอกทำไมเวลาผัดปูเนี่ยน้ำเยอะจัง เหมือนกับแกงปูไม่ใช่ผัดปูทำไมบางคนเนี่ยทำผัดปูทำไมน้ำเยอะจังนะ ผัดนะคะไม่ใช่แกงค่ะ ถ้าผัดปูน้ำจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ น้ำจะไม่ออกแห้งๆ โอเคนะคะ หลังจากเหลืองดีแล้วโอเคไม่เหลืองมากเท่าไหร่ เราใส่ปูที่ตะกี้นี่เราหมักไข่กับแป้งมันเข้าไปนะคะ ส่วนน้ำที่หมักปูเราไม่เอานะคะ เราเทออกนะคะ ก็ไม่ได้จับจอมออยแล้ว ถ้าเกิดใส่ลงไปเดี๋ยวมันจะไหม้จ้ะ เทน้ำออกนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเข้าไปในนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ทีหลังจ้ะ ก็มาฟองที่สวยเราเฮ้ยนี่ต่อ ผัดเลยจ้า โอเค ใส่พริกไทย อุจิ้วฝัน โอเค ใส่พริกไทยเข้าไป ผัดซะก่อน ผัดให้กุ้งให้ปูสุกประมาณสัก 80% เช้าจ่ายคอยสุกปะสับฟัน ปะสับเปอร์เซ็นต์อ่ะก็มาโอเค ฟองที่เจ๋าเราเฮ้ย ทีนี้เราจะมาใส่เหล้าจีนเข้าไปนะคะ ใส่เหล้าจีนเข้าไปใครไม่มีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าขาว ไม่มีเหล้าขาวก็ใส่ปลาหลันดีเข้าไปได้จ้า ใส่เหล้าจีนเข้าไปโอเค ผัด เนี่ยปูเนี่ยก็สุกแล้วสุกไวนะคะ สุกไม่ยากเลยนะคะ สุกง่ายจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องเลย น้ำมันหอย โหเหยาละตายคอยยัดกัน ใส่ประมาณ1ช้อน น้ำตาล2ช้อนช้อน1ช้อนถึงช้อนครึ่งแล้วแต่นะคะ น้ำตาลก็จะใส่ประมาณนี้ ก็ใส่ประมาณช้อนครึ่งโอเค จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไป กองที่เสียวเลยใส่พอประมาณ น้ำมันงา มาเหยาละเสียวมาเหยาละ ใส่ต้นหอมเข้าไปฟองที่ชงเหรอเฮ้ย ผัด จากนั้นไม่ต้องรอช้านะคะ ใส่น้ำเข้าไปเลยละน้ำที่เราผสมไว้นะ น้ำไม่ต้องผสมนะคะ น้ำที่เราใส่ปูหรือหมักปูนะเทน้ำออก ใส่น้ำเข้าไปประมาณนี้นะคะ โอเค มันจะเหนียวไปเองจ้ะ มันจะเหนียวไปเองนะคะ ไม่ต้องใส่แป้งแล้วจ้ะ เพราะว่าปูเนี่ยเราหมักไว้เราใส่แป้งเข้าไปแล้วก่อนหน้านี้เราใส่แป้งเข้าไปแล้วมันจะเหนียว แล้วกะละมังที่เราหมักปูไว้เนี่ย เราเทน้ำออก แล้วก็เทน้ำเข้าไปใส่ใหม่ เพราะเดี๋ยวแป้งมันจะเยอะไป ทีนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ ผัดปูง่ายๆเองนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยอร่อยแล้ว 好食啊大家 แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่จานได้เลยนะคะ ผัดใส่จานได้เลยจ้า ง่ายๆนะคะ ง่ายๆเอง ไม่ยุ่งยากอะไรเลยจ้า ผัดปูนะคะ ผัดปู 炒蟹，好簡單啊大家，炒蟹，薑蔥炒蟹，好簡單。有啲其他師傅都做唔同個方法啊嚇，有啲淨係落粉嘅啫，唔落蛋嘅嚇。我個方法就落雞蛋落去嘅，醃醃醃嗰陣時就落雞蛋，就落啲粉落去。วิธีการทำทุกคนก็ทำกับข้าวไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ทำกับข้าวไม่เหมือนกัน โอเคนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะคะ 邊個鍾意點樣個方法又好啦嚇，你鍾意跟邊個整就好啦嚇。如果我咧就整就我個方式就係咁樣嘅，啊就炒薑蔥炒蟹咁樣就最好食噶啦。วิธีการทำแบบนี้นะคะ ก็อร่อยแล้วนะคะ เคยลองหลายวิธีแล้วนะ เวลาผัดปูเนี่ย ลองหลายวิธีแล้วมันยังไม่อร่อยพอนะคะ สำหรับวิธีนี้อร่อยแล้วนะคะ ที่แนะนำมานี่นะคะ สำหรับวิธีนี้อร่อยแล้วจ้า โอเคจ้ะ